ครับ
ไอ้ขวดเนี่ย
จะกลับ ครับตอนนี้ผมก็จะกลับบ้านแล้วครับผม นี่ครับ ครับ จะกลับบ้านแล้วครับผม เกือบจะไม่ได้กินซะแล้ว ตัวเงินตัวทองจะ งาบเอาปลาผมไปกินทั้งนั้นนะครับดูดิครับ หัวเกล็ดปลาที่หัวครับ ออกหมดเลย ตัวเงินตัวทองงาบไปกิน ดีที่ผมกลับมาทัน เกือบจะไม่ได้กินซะแล้ว
ก็ทำไปเลยไปวางบนถนน
วางผมวางไว้ที่ต้นมะขามครับผม
ต้นมะขาม
นะครับ จะกลับบ้านแล้วนะครับ ได้ตัวเดียวแห้งตัวแรกแห้งหมานเกือบไม่ได้กิน เกล็ดที่หัวออกหมดเลย ตัวเงินตัวทองงับ
บอกใคร
ดีที่ว่ามาทัน
บอกใครไปเนี่ย
วันนี้สายดำครับ ครับสายดำวันนี้ไม่ได้เล่นสายเหลืองแล้ว ครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ